ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณ PowerPoint จากพวก่อนนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมได้ต่อยอดขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ผมได้ PowerPoint จากพวมา ดูนะครับ คราวนี้ของพวเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เรานำเสนอใช่ไหม ถ้าเรากด Enter ครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวนะ Enter ครั้งเดียว เราพูดไม่ทันนะ เรานำเสนอเด็กไม่ได้โดยเฉพาะเนี่ย นี่คือป.1 ป.1 เนี่ยเด็กชอบดูทีละขั้นตอน เด็กอาจจะไม่ชอบหรอก แต่เราให้เขาดูทีละขั้นตอนนะเขาจะเข้าใจมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเข้าไปเปลี่ยนตัวเนี้ย Animation นะครับ หรือการเคลื่อนไหวเนี่ย ข้างบนนะครับ นี่ ตรงนี้ง่ายเลยนะครับ เห็นเลข0เลข1แล้วก็เลข1 1 1 1 1 มาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ หมายถึงพอมันคลิกปุ๊บมันจะไหลลงมาเรื่อยๆเลย ซึ่งพวก็ทำไว้ดีมากแล้วนะครับ แต่เราต้องการให้เป็นทีละคลิก ทีละคลิก ทีละคลิก ทีละคลิกนะครับ ตอนนี้เราขึ้นแอนิเมชันแล้ว สมมุติว่าเราไปที่เลข0เราต้องคลิกนะ ถ้าเราไม่คลิกคำสั่ง โอ้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ กดที่ Animation ปุ๊บ ขึ้นเลย Animation Pan ขึ้นเลยนะครับ คลิก Animation Pan นี่เต็มเลยเห็นไหมเนี่ย ให้เราคลิกเลยตรงเลข0เราไม่เอา เลข0ปุ๊บ เปิดขึ้นมาก็ขึ้นเลย วิธีที่2นับต่อจำนวนใดๆนะในนับต่อจำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ย เราไม่คลิกนะครับ นี่อันนี้เราคลิกเห็นไหม start click start click มันก็จะขึ้นเป็นวัตถุตัวต่อๆไป start click ให้หมดเลยนะครับ มีใครแบบ เดี๋ยวผมจะลองนะว่าถ้าเรา start click แบบทีเดียวมันจะขึ้นยังไง สมมุติว่าเราสั่ง start click คลิกขวา แล้วก็ start click ว้าว อย่างนี้เร็วเลยฮะ เห็นไหม ให้เราคุมทีเดียวเอาใหม่นะ เดี๋ยวจะไปอีกแผ่นหนึ่ง แผ่นงานหนึ่ง พอเราคลิกแผ่นงานนี้ใช่ไหมครับ มันก็ยังขึ้นหน้า Animation อยู่ แล้วก็ยังขึ้น Animation Pan อยู่ ให้เราอันไหนที่เราต้องการแบบคลิกให้เปิดขึ้นมา ความหมายของการบวกนี้ไม่ต้องก็ได้เนาะ นี่ปุ๊บ กดครั้งหนึ่งนะข้างบน แล้วก็กด Shift ค้าง Shift ในแป้นคีย์บอร์ดอยู่ทางซ้ายซ้าย ทางขวาก็มี นี่แล้วก็กดตัวล่าง แล้วก็คลิกขวาตำแหน่ง เพื่อตำแหน่งไหนก็ได้อ่ะสมมุติว่าเราตำแหน่งนี้ แล้วก็ start on click มันก็จะไล่วัตถุลงมาเรื่อยๆ ให้เราได้พูดทีละขั้นตอนกับเด็กๆนะครับ เอาไหมดูนะ โห นี่เต็มเลย ถ้าเราจะมานั่งคลิกคลิกคลิกเรื่อยๆอ่ะสมมุติว่าเรากด Ctrl A เลย เห็นไหม ถ้า Ctrl A ปุ๊บ แล้วเราก็กด Ctrl ค้างแล้วก็คลิกศูนย์ออก คลิกศูนย์ออกนี่หมายถึงว่าไอ้ศูนย์เนี่ยเราเปิดพอกด transition ขึ้นมาปุ๊บ หรือการเปลี่ยนแผนงานใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่า การใช้สัญลักษณ์เขียนประโยคแสดงวิธีการหาคำตอบนะ เสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกเลย คลิกขวานะ start on click ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านชอบแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านชอบแบบนี้นะผมมาแนะนำแค่นี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งฟึบถ้าเกิดใครอยู่หน้า home นะ ก็มันจะไม่ขึ้น ถ้าใครอยู่หน้า home อ่ะอันดับแรกเนี่ยมันจะไม่ขึ้น ปิด Animation Pane ไปก่อนนะครับ ใครอยู่หน้า home เนี่ยมันจะไม่ขึ้น เสร็จเรียบร้อย คลิกที่แผนงานที่เราต้องการแก้ แล้วก็ไปที่ Animation แล้วก็ไปที่ Animation Pane แล้วก็คลิกครั้งหนึ่งอะไรก็ได้ แล้วก็กด Ctrl A แล้วก็กด Ctrl ค้าง แล้วก็คลิกอันที่เราไม่ต้องการออก แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ start on click อันนี้รู้สึกเราแก้ไว้แล้วเหรอ <laughs> หรือว่ามันไปของมันเอง เอาไหมCtrl A แล้วก็ไม่เอาศูนย์เอา แล้วก็ Ctrl A เราต้องคลิกด้วย กด Ctrl ค้าง แล้วก็คลิกเลขศูนย์แล้วก็คลิกขวา start on click ก็คือเราไม่ได้หน่วงเวลา เวลาอยู่ที่เราพูดกับเด็กๆนะครับ แค่นี้การเรียนรู้ออนไลน์ของเด็กๆ ก็จะทำให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้คุณครูมีความสุขกับการทำสื่อนะครับ สื่อออนไลน์ได้สอนออนไลน์ จะสอนสดสอนแบบไหนให้เหมาะสมกับนักเรียนนะครับ ก็เขาก็รับรู้ได้ แต่ก็สู้ที่เราไปสอนนะ สอนที่โรงเรียนไม่ได้นะ โอเคครับ สวัสดีครับผม